และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมจะทำการย่อยประวัติศาสตร์ของยุคอยุธยา 417 ปี ให้เหลือไม่ถึง 20 นาทีนะครับและในช่วงแรกๆเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านแค่ดูผ่านๆอารมณ์เหมือนดูซีรีส์ไปก่อนเพราะว่าจะเรียบเรียงตั้งแต่รัชกาลแรกถึงรัชกาลสุดท้ายเหตุการณ์สำคัญต่างๆดูผ่านๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องจดไม่ต้องท่องไม่ต้องจำเพราะในช่วงนาทีท้ายนะครับผมจะสรุปจุดเด่นเอาไว้ให้นะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็เลื่อนไปดูในช่วงท้ายได้เลย ไปลุยกันเลยครับอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเริ่มต้นด้วยบุคคล2ท่านครับคือพระเจ้าอู่ทองและขุนหลวงพะงั่วสองท่านนี้จำชื่อให้ดีๆเขาคือเพื่อนกันเหมือนกับเป็น partner ที่ช่วยกันสร้างราชธานีขึ้นมาให้มีพลังอำนาจเหนืออาณาจักรเดิมก็คือสุโขทัยนะครับแล้วพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็มาครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกต่อมาขุนหลวงพะงั่วเนี่ยก็ได้ไปปกครองเมืองสุพรรณต่อมานะครับในลำดับที่2ก็จะเป็นพระราเมศวรซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าอู่ทองนะฮะทีนี้เนี่ยขุนหลวงพะงั่วที่อยู่สุพรรณก็มาทำการช่วงชิงราชสมบัติไปเพราะฉะนั้นขุนหลวงพะงั่วจะกลายเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่3นะครับขุนหลวงพะงั่วเนื่องจากมาจากสุพรรณก็เลยได้การตั้งชื่อว่าราชวงศ์สุพรรณภูมิต่อมาเนี่ยก็ส่งต่อราชบัลลังก์ให้พระเจ้าทองลันซึ่งพระเจ้าทองลันเนี่ยเป็นเด็กนะครับก็จะเป็นกษัตริย์ลำดับที่4แน่นอนว่าพระราเมศวรเนี่ย ไม่ได้ถูกประหารชีวิตนะครับก็ลี้ภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราเมศวรมีหรือจะยอมนะครับในเมื่อเด็กขึ้นครองราชย์พระราเมศวรก็เลยมาชิงราชบัลลังก์คืนนะครับกษัตริย์ยังคงมี4องค์นะแต่ว่าเปลี่ยนราชวงศ์เป็นราชวงศ์อู่ทองอีกแล้วนะครับทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพระเจ้าทองลันเนื่องจากเป็นเด็กเนี่ยก็จะมีพระอินทรราชาคอยสอดส่องดูแลเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงพระอินทรราชาเนี่ยมีทายาท3องค์นะครับ3คนก็คืออ้ายพญายี่พญาสามพญานะจำชื่อนี้ไว้ก่อนนะครับอ้ายยี่สามนะครับก็คือ1 2 3ชื่อของคนโบราณนะเรามาดูราชวงศ์ตรงนี้ก่อนนะครับราชวงศ์อู่ทองนะโดยพระราเมศวรกลับมาช่วงชิงบัลลังก์คืนนะครับก็ส่งต่อบัลลังก์ให้ทายาทก็คือพระรามราชาเป็นกษัตริย์ลำดับที่5นะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากพระอินทรราชาไม่พอใจนะครับที่มาช่วงชิงราชบัลลังก์จากพระเจ้าทองลันพระอินทรราชาก็ทำการกู้คืนพระราชบัลลังก์นะครับก็กลายเป็นกษัตริย์พระองค์ที่6นั่นก็คือพระอินทรราชานั่นเองและท่านดูตรงนี้นะครับเมื่อบิดาเป็นพระมหากษัตริย์แล้วลูกก็เลยได้เป็นเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาเจ้าสามพญาเมื่อในบั้นปลายของพระอินทรราชาเนี่ยเริ่มทรงพระประชวรก็คือป่วยนะครับกลายเป็นว่าพี่น้องสองคนนี้ไฟกันเองขี่ช้างมาชนกันนะครับแล้วในประวัติศาสตร์บอกว่าตายคาคอช้างทั้งคู่คือขณะชนปั้งตายพร้อมกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นบัลลังก์เลยตกอยู่กับเจ้าสามพญานะครับ เจ้าสามพระยาจึงเป็นรัชกาลที่7นะครับในสมัย อยุธยานะครับและเจ้าสามพระยานะมีบุตรชายนะครับพระราชโอรสลำดับที่8อันนี้ดอกจันไว้ดีๆเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเดี๋ยวผมจะบอกตอนจบนะครับว่าสำคัญตรงไหนพระบรมไตรโลกนาถถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถนะครับแล้วก็ปฏิรูประบบราชการการเมืองการปกครองเนี่ยในยุคของพระองค์ท่านพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็มีลูกที่บันทึกเอาไว้นะฮะก็จะมีพี่องค์ที่เป็นพี่นะครับคือพระบรมราชาที่3แล้วองค์ที่เป็นน้องก็คือพระรามาธิบดีที่2ต่อมานะครับก็มาสู่ยุคของพี่นะก็คือลูกคนโตนะครับ พระบรมราชาที่3นะครับต่อมาก็คือ เป็นน้องขององค์นี้นะครับก็คือพระรามาธิบดีที่2นะจุดเด่นตรงนี้นะครับเป็นยุคแรกที่ติดต่อกับโปรตุเกสเริ่มมีชาวยุโรปเข้ามาเป็นชาติแรกที่เราท่องกันตอนเด็กว่าคือโปรตุเกสเนี่ยแหละในยุคนี้นะครับฝากจำไว้ต่อมาก็จะเป็นยุคที่ถ้าใครเคยดูหนังสมเด็จพระศรีสุริโยไทยจะคุ้นเคยแล้วนะครับ ท่านนี้จะเป็นโลกฝีดาษนะครับหน่อพุทธางกูลนะก็จะเป็นลำดับที่11ทีนี้ความวุ่นวายเริ่มเกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าโดยเครือญาติของหน่อพุทธางกูลโดยทายาทจะมีพี่ใหญ่นะครับชื่อว่าพระชัยราชานะครับตอนนี้จำชื่อว่าพระชัยย่อๆไปก่อนนะแล้วก็มีน้องพระชัยราชาคือพระเทียนราชานะทีนี้มีสนมองค์ใหม่ล่าสุดถ้าดูในหนังจะเป็นฉากถวายตัวมีลูกเล็กๆนะเป็นน้องคนเล็กชื่อพระรัศดาธิราชนะประเด็นคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าที่เหมาะที่ควรน่ะควรจะให้บัลลังก์ลูกชายคนโตแต่ว่านักประวัติศาสตร์ก็ไม่เข้าใจเหตุผลของพระองค์ท่านก็คาดว่าก็คือรักภรรยาคนล่าสุดนะกลายเป็นว่าพอสวรรคตนะครับก็รัชกาลที่12กลายเป็นพระรัศดาธิราชนะครับก็คือลูกคนเล็กซึ่งยังเด็กมากๆนะเพราะฉะนั้นมีหรือที่พระชัยราชาจะยอมนะครับพระชัยราชาก็เลยจะเขาเรียกว่าลงโทษด้วยท่อนจันทร์พระชัยราชาก็เลยเป็นกษัตริย์ลำดับที่12นะครับทีนี้ความวุ่นวายพิศวาสเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับพระชัยราชาเนี่ยก็จะมีพระสนมนะครับที่ชื่อว่าท้าวศรีสุดาจันทร์นะหรือว่าแม่หยัวแม่อยู่หัวที่คุณเวอร์ชั่นล่าสุดคุณใหม่สุคนธวาเล่นท่าพับเป็ดนั่นแหละในยุคนี้นะครับ แล้วแม่หยัวศรีสุดาจันทร์แม่อยู่หัวเนี่ยเล่น Tinder ครับปัด Tinder สมัยก่อนไม่มีหรอกแล้วไปเจอขุนวรวงศาทีนี้ความวุ่นวายคือในเมื่อทั้งสองท่านนี้แอบเป็นชู้กันนะครับพอมายุคลูกก็คือพระยอดฟ้าซึ่งยังเป็นเด็กเล็กมากๆนะครับแทบจะเป็นเด็กไร้เดียงสาเลยอ่ะกลายเป็นว่าเห็นไหมมีเงาตะคุ่มตะคุ่มของท้าวศรีสุดาจันทร์คอยชักใหญ่อยู่เบื้องหลังขุนวรวงศานะครับซึ่งถือว่าเป็นชู้รักของท้าวศรีสุดาจันทร์นะครับก็เลยมาครองบัลลังก์แต่ว่าเป็นบัลลังก์ที่มีไฟไหม้เพราะว่านักประวัติศาสตร์ไม่นับขุนวรวงศาเป็นลำดับที่15ก็มีขุนศึกท่านหนึ่งครับรับไม่ได้กับกรียุคครั้งนี้ในแผ่นดินอโยธยานะครับ จำชื่อท่านไว้ให้ดีท่านนี้เดี๋ยวจะกลายมาเป็นพระมหากษัตริย์นะครับนั่นก็คือขุนพิเรนทรเทพนะครับสมัยยังเป็นขุนเป็นนักรบนะก็มาทำการกุดหัวขุนวรวงศานะครับชัวแล้วก็แม่หยัวศรีธุดาจันทร์แล้วก็มอบพระราชบัลลังก์ให้น้องของพระชัยราชาก็คือพระเทียนราชาภายหลังก็ชื่อว่าพระมหาจักรพรรดินะครับที่ผมวาดท่านขี่ช้างนะครับเพราะว่ามี2เหตุผลอย่างแรกสมญานามของท่านคือพระเจ้าช้างเผือกเพราะท่านมีความสามารถในการคล้องช้างเก่งมากแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเพราะท่านเป็นพระสวามีนะครับเป็นสามีของพระศรีสุริโยไทยซึ่งออกไปช่วยท่านรบกับพม่าแล้วก็ขาดคอช้างที่เราเคยเรียนมานะครับแล้วก็มาสู่ยุค16นะฮะลำดับที่16เป็นลำดับที่หดหู่นะครับก็คือบะเยงนองกยอดินนรธานะครับพระเจ้าบุเรงนองชนะ10ทิศนั่นเองร้องเพลงทุ่งยาบาเล่นะครับขนทัพมาตีไทยก็เสียกรุงครั้งที่1ในยุคของพระมหินทราธิราชนะครับในราชวงศ์สุพรรณภูมิ ต่อมานะครับก็ไปสู่ ราชวงศ์ต่อไปเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจำขุนพิเรนทรเทพได้ไหมครับขุนพิเรนทรเทพเนี่ยว่ากันว่ามีเชื้อสายของสุโขทัยก็คือเมืองเก่าก่อนที่จะเป็นอยุธยานะครับก็สืบเชื้อสายกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพม่าก็ต้องตั้งคนไทยคนหนึ่งนะครับมาเป็นกษัตริย์ในฐานะเป็นนอมินีของพระองค์ณตอนนั้นขุนพิเรนทรเทพไปเป็นมหาอุปราชอยู่ที่ พิษณุโลกนะครับก็เลยถูกตามกลับมาเป็นเหมือนกับพระมหากษัตริย์ที่เป็นนอมินีของบเยงนองกยอดินนรธาพระมหาธรรมราชาก็จึงเป็นรัชกาลที่17นะครับในราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์สุโขทัยต่อมาก็เป็นยุคของพระนเรศวรมหาราชที่ได้มหาราชเนี่ยเพราะว่าท่านนอกจากเป็นรัชกาลที่18ท่านยังเป็นคนที่กู้ชาติด้วยนะครับก่อนหน้านี้ไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีก่อนแล้วก็กลับมากู้ชาตินะครับ ต่อมาพระนเรศวรเนี่ยไม่ได้ปรากฏทายาทในประวัติศาสตร์นะครับลำดับถัดไปก็จึงเป็นพระราชบัลลังก์ตกทอดสู่น้องของท่านก็คือพระเอกาทศรสนะครับพระเอกาทศรสเนี่ยจริงๆท่านจะมีพระโอรสอีกท่านหนึ่งแต่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วกันนะครับ เมื่อท่านเสียชีวิตนะฮะสวรรคตนะครับก็บัลลังก์ตกทอดไปถึงพระศรีสวภาคซึ่งเป็นลูกคนโตหรือว่าเป็นพี่ของพระเจ้าทรงธรรมนะครับแต่ทีนี้เห็นไหมน้องเริ่มมองตาขวางเริ่มเขม่นนะครับก็เกิดการช่วงชิงราชบัลลังก์ขึ้นนะครับ ลำดับที่20คือพระศรีสวภาคลำดับที่21นะครับคือพระเจ้าทรงธรรมซึ่งก็เป็นน้องที่ไปช่วงชิงราชบัลลังก์มานะครับต่อมาเนี่ย บัลลังก์ก็ตกมาสู่ลำดับที่22นะพระเชษฐาธิราชซึ่งพระเชษฐาธิราชดูคนนี้นะครับเป็นมีทหารคู่ใจนะครับเจ้าพระยากลาโหมก็เสมือนกับเป็นทหารผู้บัญชาการทหารสูงสุดในยุคนั้น นะฮะก็คอย ด้อมด้อมมองมองจ้องอยากจะได้พระราชบัลลังก์อยู่นะครับ และพระเชษฐาเนี่ยก็มีลูกที่ยังเด็กมากๆนะครับชื่อว่าพระอาทิตยวงศ์ก็อยู่ใน control เงานี้ครับเงาของพระยากลาโหมนะครับไปไปมามาพระยากลาโหมก็อยากกันนั้นเลยก็จัดการ นะครับ เด็กทุกคนที่เกิดในราชวงศ์น่าสงสารมากนะครับ และพระยากลาโหมเนี่ย ทรงพระสุบินก็คือฝันนะครับว่ามีปราสาทสีทองนะฮะก่อนที่จะก่อการ สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็เลยตั้งชื่อว่าราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์ปราสาททองเขาบอกว่าเป็นราชวงศ์แรกนะครับที่เป็นคนธรรมดาแล้วก็มาเป็นกษัตริย์ดังนั้นพระอาทิตยวงศ์เนี่ยจึงเป็นลำดับที่23พระเจ้าปราสาททองตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับก็เป็นราชวงศ์ปราสาททองเป็นลำดับที่24นะครับทีนี้เครือญาติของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยจะมีความวุ่นวายในการแย่งราชสมบัติกันอ่ะเรามาดูพระเจ้าปราสาททองเนี่ยมีน้องนะครับก็คือพระศรีสุธรรมราชาแล้วก็มีลูกนะครับลูกคนโตคือเจ้าฟ้าชัยแล้วก็ลูกคนต่อมาคนรองนะครับคือพระนารายณ์มหาราชนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อพระเจ้าปราสาททองสิ้นรัชกาลไปนะครับกษัตริย์ก็จะมาเป็นเจ้าฟ้าชัยคือลูกชายคนโตทีนี้เกิดการที่น้องเนี่ยอยาก พระนารายณ์เนี่ยอยากครองราชย์ทำยังไงครับพระนารายณ์กับพระศรีสุธรรมราชาก็เป็นพันธมิตรกันนะครับแล้วก็โค่นราชบัลลังก์ของเจ้าฟ้าชัยนะฮะแต่ว่าพระนารายณ์ก็เลยให้พระศรีสุธรรมราชาเนี่ยซึ่งโดยศักดิ์ก็เป็นอานะก็คือน้องของพ่อเนี่ยเป็นคนครองราชย์นะเป็นลำดับที่26และพระนารายณ์นะครับก็มาชิงราชสมบัติอีกทีหนึ่งจากพระศรีสุธรรมราชาต่อเลยนะครับก็เป็นพระองค์ที่27และพระนารายณ์เนี่ยก็มี เขาเรียกว่าเป็นลูกแม่นมนะครับพระนารายณ์นี่โตมาด้วยแม่นมและแม่นมน่ะมีลูกก็เรียกว่าเป็นเหมือนน้องที่ไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันชื่อว่าพระเพทราชานะครับและพระเพทราชาเนี่ยแหละนะพระเพทราชาไม่ได้มาประหัตประหารมาทำร้ายพระนารายณ์นะครับแต่ว่ามากำจัดทายาทของพระนารายณ์นะครับพระเพทราชาก็เลย ได้ทำการสถาปนาราชวงศ์ใหม่อีกแล้วนะครับและพระเพทราชาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์และกลายมาเป็นกษัตริย์ก็เกิดราชวงศ์บ้านภูหลวงอันนี้เป็นชื่อเหมือนกับสันนิษฐานว่าเป็นท้องถิ่นแถบที่พระเพทราชาเติบโตและก็ครองเมืองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพระเพทราชาก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 28นะครับพระเพทราชาก็มีลูกเลี้ยงซึ่งเขาก็ล่ำลือกัน ซุบซิบนะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นลูกลับๆของพระนารายณ์นะครับพระเพทราชาเอามาเลี้ยงนะครับชื่อว่าพระเจ้าเสือเนี่ยวาดเป็นรูปเสือรูปอะไรอย่างเงี้ยให้จำได้นะพระเจ้าเสือนะครับก็ได้ทำการกำจัดทายาทของพระเพทราชาและก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ลำดับที่29นะครับในราชวงศ์บ้านภูหลวงพระเจ้าเสือจะมีพระโอรสนะครับสองพระองค์นะอันนี้คือองค์พี่นะครับคือพระเจ้าอยู่หัวไทสะนะฮะที่ชื่อแบบนี้เพราะว่า พระที่นั่ง ประชาชนจะเรียกว่าพระที่นั่งท้ายสระแต่จริงๆท่านมีชื่อ เป็นทางการและยาวกว่านี้นะครับแต่ชื่อที่เรารู้จักกันคือ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะฮะก็คือเจ้าฟ้าเพชรเจ้าฟ้าพรตามที่เราคุยกันนะครับเจ้าฟ้าพรก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศองค์นี้เป็นน้องนะครับก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์นิดนึงว่าด้วยความที่จริงๆต้องมอบราชบัลลังก์ให้พี่นะครับแต่พระเจ้าเสือเนี่ยด้วยความโมโหขี้โมโหบอกว่าจะมอบราชบัลลังก์ให้น้องนะครับปรากฏว่าพอน้องได้รับราชบัลลังก์ไปแล้วก็กลัว ว่าพี่เนี่ย จะน้อยใจนะเดี๋ยวจะเกิดก่อการกบฏอะไรกันก็เลยพระราชทานนะครับราชสมบัติคืนไปให้พี่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยกลายเป็นลำดับที่30ทีนี้พี่ก็มีลูกต่างๆนะครับก็อยากจะมอบราชสมบัติให้ลูกเมื่อพี่สวรรคตนะครับก็มอบราชสมบัติให้ลูกนะครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศรู้สึกว่าเดิมเป็นของฉันแล้วฉันให้พี่นะครับทำไมพี่เอาไปให้ลูกแล้วก็เป็นลูกที่พระองค์ไม่ค่อยจะชอบ พระขี้หน้าด้วยนะครับก็เลยไปช่วงชิงคืนมาจากลูกแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่30นะครับและพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะก็จะมี ลูกชายนะครับ2พระองค์จริงๆมีมากกว่านี้นะครับแต่ก็จะมีคนหนึ่งที่มีเหตุดราม่าให้เสียชีวิตไปนะครับไม่ขอพูดถึงแล้วกันเดี๋ยวจะจำเยอะเกินนะครับ ที่วาดเป็นพระก็คืออะไรวาดเป็นพระเนี่ยเพราะว่าฉายาคือขุนหลวงหาวัดนะครับเพราะพระองค์เป็นน้องแต่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยด้วยความที่เห็นว่าน้องเก่งนะครับก็เลยมอบราชสมบัติให้เป็นกษัตริย์ลำดับที่32นะครับแต่ว่ามีเหลือองค์พี่จะยอมนะครับองค์พี่ก็วาดหน้าเป็นจุดๆเพราะว่าประชาชนตั้งชื่อว่า ขุนหลวงขี้เลื้อนเพราะท่านป่วยเป็นขี้เลื้อนพระเจ้าเอกทัตนะครับพระเจ้าเอกทัตก็เขม่นน้องจะมาถือราชบัลลังก์ได้ยังไงนะครับ พระเจ้าอุทุมพรก็ยอมก็เลยออกไปบวชนะครับพระเจ้าเอกทัตก็เลยเป็นรัชกาลที่33สุดท้ายนะครับก็มาเสียกรุงในยุครัชกาลที่33และมาดูจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจบ้างนะครับ อยุธยาเนี่ยมีทั้งหมด33รัชกาลจำองค์แรกนะครับพระเจ้าอู่ทองและองค์สุดท้ายพระเจ้าเอกทัตนะครับ มี อายุทั้งหมด417ปีนะครับมีทั้งหมด5ราชวงศ์ ราชวงศ์อู่ทองนะพระองค์แรกก็คือพระเจ้าอู่ทองจำไม่ยากชื่อตรงตัวราชวงศ์สุพรรณภูมิพระองค์แรกคือขุนหลวงพระง่วนะครับราชวงศ์สุโขทัยหรือพระล่วงนะครับมี2ชื่อนะครับคนแรกก็คือพระมหาธรรมราชาพระเจ้าปราสาททองนะครับก็คือราชวงศ์ปราสาททองและราชวงศ์สุดท้ายบ้านภูหลวงนะครับ เริ่มต้นก็คือพระเพทราชา ระบอบการปกครองบ้างนะครับเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชคือกษัตริย์เป็นสมมุติเทพนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องการปกครองก็จะมีการแบ่งตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองตั้งแต่รัชกาลแรกแล้วนะครับเป็นจตุสดมนะฮะเวียงวังคลังนาเวียงคืออะไรคือดูเรื่องเมืองนะครับปัจจุบันก็จะเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบเหมือนมหาดไทยนะครับวังนอกจากดูเรื่องกิจการภายในวังก็ดูเรื่องการว่าคดีต่างๆให้ความยุติธรรมประชาชนด้วยนะครับก็เหมือนกับกระทรวงยุติธรรมสมัยนี้คลังก็เหมือนกระทรวงการคลังเนาะนาก็เหมือนกระทรวงเกษตรนะครับในยุคนี้นะทีนี้ยุคที่ผมบอกว่าให้จำอีกพระองค์หนึ่งนะครับจริงๆท่านควรจะได้สมัญญานามว่ามหาราชนะฮะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับเป็นยุคที่มีการ ปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่นะครับนอกจากให้เป็นเวียงวังคลังนาเนี่ยทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นคือแบ่งหน้าที่เลย ให้สมุหานายกดูเรื่องในเมืองและสมุหกลาโหมดูเรื่องราชการสงครามดูเรื่องทหารเป็นครั้งแรกที่มีการแบ่ง พลเรือนแล้วก็ทหารออกจากกันนะครับ ต่อมาเสียกรุงทั้งหมด2ครั้งนะครับครั้งแรกในยุคของพระมหินทราธิราชนะครับและก็ครั้งที่2ในยุคของพระเจ้าเอกทัตนะครับกู้เอกราชก็2ครั้งเช่นกันนะครับครั้งแรกกู้เอกราชโดยพระนเรศวรมหาราชนะครับต่อมาก็คือกู้เอกราชในยุคพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแต่ถ้าพระองค์นี้เราจะถือว่าเป็นอีกยุคหนึ่งและเป็นยุคกรุงธนบุรีไม่ใช่ยุคอยุธยานะครับเพราะว่าพระองค์ก็ตั้งราชธานีอาณาจักรใหม่เลยมหาราชมีทั้งหมด2พระองค์ในยุคอยุธยานะครับคนแรกพระองค์แรกก็คือพระนเรศวรมหาราชนะเนื่องจากวีรกรรมก็คือการกู้ชาตินะในการเสียกรุงครั้งที่1นะครับองค์ที่2คือพระนารายณ์มหาราชนะครับพระนารายณ์มหาราชก็เป็นราชวงศ์ปราสาททองนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการค้ากับต่างประเทศมีการส่งราชทูตพระยาโกษาธิบดีนะครับไปเข้าเฝ้า กษัตริย์ฝรั่งเศสนะครับช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะมีการติดต่อค้าขายต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะก่อนหน้าในยุคสุโขทัยก็มีพ่อขุนรามคำแหงนี่คือการสรุปนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ในการเอาไปใช้ไม่ว่าจะทำข้อสอบการเรียนหรือว่าใช้ประดับความรู้นะและก็อย่าลืมนะครับผมมีการทำการ อธิบายผสมการติวมีแบบฝึกหัดให้ด้วยโดยละเอียด2ชั่วโมงเลยตั้งแต่สุโขทัยจนถึงยุคปัจจุบันก็คือรัชกาลที่10นะครับ2ชั่วโมงเต็มอิ่มฝากไปดูด้วยนะครับ